114 ปีการลูกเสือไทย ลูกเสือคือภาพลักษณ์ที่สังคมรับรู้และตระหนักในคุณค่า เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างระเบียบวินัยให้กับเยาวชนของชาติ และผู้ที่เป็นลูกเสือ คือผู้ที่บำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น โดยภาพลักษณ์และคุณค่าของการลูกเสือนี้เกิดจากการบ่มเพาะและปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ประจักษ์ของคนในชาติและสังคมโลก ซึ่งกิจการลูกเสือไทยดำเนินมาถึงปีที่ 114 จากรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 สู่รัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีวิวัฒนาการจากลูกเสือสู่การเป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2564 เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ น้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทาน มาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การลูกเสือไทยยังคงมุ่งมั่นในการปลูกฝังเยาวชน ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจิตใจดี ช่วยเหลือสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเสมอมา ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆของการลูกเสือ ซึ่งในปัจจุบันการลูกเสือไทยได้มีการปรับเปลี่ยนแนวคิดของการทำกิจกรรมลูกเสือให้มีความทันสมัยเข้ากับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ภายใต้แนวคิด 5 ส คือ สนุกสนาน สาระ สร้างสรรค์สู่เด็กและเยาวชน สังคมมีส่วนร่วม นั่นหมายถึงการจัดกิจกรรมให้มีความสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ สอดแทรกสาระความรู้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดความสนใจ และอยากร่วมในกิจกรรม ซึ่งต้องเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ไม่สุ่มเสี่ยง ไม่เสียสี โดยมีเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลาง ต้องได้รับประโยชน์สูงสุด และเกิดการมีส่วนร่วมของสังคมชุมชน ในการทำกิจกรรม เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน เป็นคนที่มีวินัย จิตใจดี รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ เสียสละ อันจะนำไปสู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต เนื่องในโอกาสครบรอบ 114 ปี การลูกเสือไทย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเพื่อถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจึงได้กำหนดจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ณ สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติ และจะมีการจัดงานทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ ลูกเสือไทยยุคใหม่ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที